ครับกลับเข้าสู่สปอร์ตปังๆครับตอนนี้คือช่วงเรื่องดังปังๆนะครับ
ค่ะ
กับชุดออกกำลังกายที่เซ็กซี่เกินไปทำให้ไม่มีสมาธิในการออกกำลังกาย ไม่มีสมาธิจริงๆไม่มีสมาธิแล้วตอนนี้ Oh my god Oh my goodness
ไม่จะบอกว่าทำไมอ่ะ
พูดไปเลยผมขอดูรูปไปเฉยผมพูดไปเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยตอนแรกนะที่เห็นหัวข้อนี้มาแอบงงว่าเราอ่ะไม่เป็น
Oh my world
พอแล้ว
เฮ้ยคุณนี่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะเหมือนกันนะ
ใจเย็นๆคือจะบอกว่าถ้าเจ้าตัวถ้าหมายถึงเราอะนะยิ้มหยุดยิ้มเดี๋ยวนี้
อ่า
ถ้าเกิดหมายถึงเราอะเราจะรู้สึกว่าหรอมันก็สบายดีนะ
อ่า
อาจจะหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะเขาไปแบบ
เขาพูดถึงเขาพูดถึงเจ้าตัวที่เล่นที่ไม่มีสมาธิหรือว่าคนที่อยู่รอบข้าง
เขาอะงานวิจัยอะพูดถึงเจ้าตัว
อ๋อเหรอ
แต่เราอะในฐานะเจ้าตัวที่เราแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยในการออกกำลังกายอะเรารู้สึกโอเคนะหรือมันอาจจะเป็นเพราะสมาธิของคนเราไม่เหมือนกันป่ะคือบางคนอะแต่งไม่ว่าจะแต่งตัวยังไงก็จดจ่อกับการออกกำลังกายแต่บางคนแต่งตัวยังไงมันก็จะมีแคร์สายตาคนรอบข้างด้วยไง
อืม ใช่
แต่เนี่ยไม่แคร์
ไม่เพราะคุณอาจจะแบบดูแลตัวเองดีไงนึกออกป่ะมันไม่ได้มีส่วนที่อันไหนที่ต้องมาดูแลกังวลว่าเดี๋ยวจักรแร้เราจะดำจักรแร้เราจะเปียกหรือว่าส่วนไหนที่มันเป็นแบบส่วนเกินของร่างกายเราพุงอะไรเงี้ยเฮ้ย
อืม
ปิ่นเปล่าวะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมาดูเหตุผลที่แท้จริงละกัน
ใช่เขามีงานวิจัยนี่
มีการวิจัยออกมานะคะการศึกษาของ University of Toronto ค่ะที่แคนาดาบอกว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยใส่ชุดออกกำลังกายที่รัดรูปน้อยชิ้นนะย้ำนะคะว่าในการที่เข้ายิมนี่แหละไปฟิตเนสแล้วเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ได้ทำให้การออกกำลังกายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็คือหมายความว่าประสิทธิภาพในการออกกำลังกายเนี่ยลดลง
ครับ อ่า
ทำให้ออกกำลังกายไม่ได้อย่างเต็มที่
ครับซึ่งแคทเธอรีนซาบิสตันนะครับผมและทิโมธีเวลช์นะครับอาจารย์คณะพละศึกษาแห่ง University of Toronto ครับผมได้ทำการทดสอบผู้หญิง แปดสิบ คนด้วยกันนะครับผมอายุระหว่าง
ค่ะ
สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีและแบ่งเป็น สอง กลุ่มในการใส่ชุดออกกำลังกายที่แตกต่างกันออกไป
ยังไงบ้าง
โดยกลุ่มแรกนะครับผมให้ใส่เสื้อกล้ามรัดรูปและกางเกงขาสั้นจุดจูเลย
ค่ะ อืม
ย้ำว่าจุดจู
อืม
สั้นมาก
อืม
นะครับและอีกหนึ่งกลุ่มครับคือกลุ่มที่ใส่เสื้อหลวมๆกับกางเกงฟุตบอล
โอ้โหคนละแบบเลยอะ
คนละแบบเลยครับ
นะคะ
โดยทั้งสองกลุ่มนะครับผมได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆในห้องกระจกและมีช่างภาพคอยบันทึกภาพเก็บบรรยากาศต่างๆ
โห
ทั้งอิริยาบถในการออกกำลังกายต่างๆตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับซึ่งผลสำรวจออกมาว่า กลุ่มที่ใส่เสื้อกล้ามรัดรูปกับกางเกงสั้นจุ๊จูนะครับผมทำกิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆไม่ดีเท่ากับคนที่ใส่กางเกงฟุตบอล และก็เสื้อที่หลวมๆอันนี้คือขัดกับสิ่งที่เคยพูดมาว่าคนที่ทำใส่เสื้อผ้ารัดรูปเซ็กซี่เนี่ยจะทำกิจกรรมได้คล่องแคล่วกว่าอันนี้คือขัดกับสิ่งที่บอกมาตอนแรก
อ๋อ อันนี้เข้าใจแล้ว ค่ะ เออ ขัดกับที่เราเคยบอกว่าใส่แค่ sport bra มันจะทำให้รู้สึกคล่องตัวแต่อันนี้เข้าใจอย่างนี้ค่ะว่าในงานทดลองของเขาอ่ะเขาดันใส่เป็นกางเกงขาสั้นและดันใส่เป็นเสื้อกล้ามรัดๆและในขณะเดียวกันก็มีช่างภาพซึ่งคำว่าช่างภาพหมายถึงเขารู้ตัวไงว่ามีคนคอยจดจ้องเขาอยู่
อ่า ใช่ครับ ครับ อ่า ครับเขาก็ต้องเก็บส่วนที่ปิ้นเข้าไป
เออก็ต้องแบบมีการแบบวิ่งวิ่งท่านี้เดี๋ยวมันจะพุงออกไหมเดี๋ยวมันจะอะไรอย่างเงี้ย
ทำแมว อ่า ครับผมซึ่งคณะผู้ศึกษานะครับบอกว่าผู้หญิงที่ใส่เสื้อผ้ารัดรูปเซ็กซี่นะครับเวลาออกกำลังกายเนี่ยทำให้จิตใจเนี่ยมุ่งไปอยู่กับเรื่องของเสื้อผ้ามากกว่าการออกกำลังกาย
นั่นไง
นะครับไปจดจ่อเรื่องอื่นมากกว่า
อ๋อ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคนที่แต่งตัวกางเกงบอลหรือเสื้อหลวมๆมันก็อาจจะไม่ต้องมาแคร์มันไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะเห็นอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งคณะผู้ศึกษาเนี่ยเขาก็กล่าวเองนะคะว่าในอนาคตเนี่ยจะทำการศึกษาเรื่องชุดแข่งขันของนักกีฬาในสถานการณ์ที่แข่งขันจริงๆส่วนที่จะมีผลต่อผลแพ้ชนะของกีฬาอาชีพที่ลงแข่งขันหรือเปล่าอันนี้เนี่ยต้องมารอดูแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่เดียแอบสงสัยเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่อ่ะชอบใส่
ใช่ครับ เออ ครับ
sport bra
อ่า
ใส่เลกกิ้งในการเข้ายิมแต่ถ้าเกิดว่าไปวิ่งเนี่ยก็จะชอบใส่กางเกงวิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของเลกกิ้งหรือว่าเสื้อผ้าในแต่ละชนิดที่มันเหมาะกับการออกกำลังกายมันก็ยังจำเป็นจริงๆนะคะ
อืม
คืออย่างเลกกิ้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ให้มันพอดีตัวมันก็จะช่วยรองรับพวกกล้ามเนื้อเวลาวิ่งแล้วทำให้กล้ามเนื้อมันไม่สะบัดแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือด
อ่า
อันนี้มันมีประโยชน์จริงๆแต่ถ้ามันรัดจนเกินไป
ใช่ครับ มันก็มีโทษได้เหมือนกัน
อันเนี้ยเป็นโทษใช่
เขาบอกว่าถ้ารัดช่วงบริเวณเอวต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะมีผลต่อข้อต่อกระดูก
ถูก
ช่วงหลังก็เป็นได้
ถูกแล้วก็หายใจลำบากด้วย